มีคนถามผมว่าของที่เราขายมายาโหย่งเหิงเนี่ยยาโบราณมันโบราณแล้วมันจะขายได้เลยวันนี้ไม่โบราณแล้วนะ มันเป็นยาสมัยใหม่แล้วนะ แล้วผมพูดถึงกรอบว่าเฮ้ยมันจะเดินยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวให้ดูสไลด์นี้นิดนึงก่อน อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อก่อนโควิดอ่ะเราคงรับรู้แล้วว่าเราไปส่งงานวิจัยเอาโหย่งเหิงไปวิจัยในววก็ค้นพบว่าโหย่งเหิงเนี่ย มีคุณสมบัติ สี่เรื่องหลักๆนะ สี่เรื่องก็คือว่า 1ลดอนุมูลอิสระ คนเราเวลาอนุมูลอิสระเยอะ free radical เกิดจากอะไรเกิดจากการใช้ชีวิตกินอาหารอากาศอารมณ์ต่างๆพวกนี้แหละมันมีผลต่ออนุมูลอิสระทำให้ เซลล์บางเซลล์ของเราที่เกิดอนุมูลอิสระเยอะมันสูญเสีย เรียกว่า ในเซลล์นั้นเนี่ยแล้วก็จะมีผลต่อการทำให้ โรคภัยไข้เจ็บมา ไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลทำให้คนเจ็บป่วย ทีนี้ไอ้การเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าเราไม่มีอนุมูลอิสระหรือลดลงไปได้ไอ้ความแก่หรือความเหี่ยวมันก็จะช้าลงมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นโหย่งเหิงเนี่ยมีคุณสมบัติคือลดอนุมูลอิสระ สอง ช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ย มันเป็นเม็ดเลือดที่ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคนะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันก็มีเม็ดเลือดขาวประเภท2กลุ่มมีลิโปไซต์กับโมโนไซต์นะครับ และไอ้กลุ่ม2กลุ่มเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่างกัน นะครับเหมือนที่เราบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องฉีดวัคซีนวัคซีนเนี่ยมันเป็นการฉีดเพื่อไปกระตุ้น ภูมิต้านทานนะ ภูมิมี2อย่างนะภูมิต้านทานกับภูมิคุ้มกัน ไอ้ภูมิต้านทานเนี่ย หมายความว่า มันเป็นการส่งสัญญาณให้เม็ดเลือดขาวบางชนิด เขาเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอน มันมี2ตัวอินเตอร์เฟอรอนแกมมากับอินเตอร์เฟอรอนเบต้า ไอ้อินเตอร์เฟอรอนเบต้าเนี่ยมันจะเป็นฐานสื่อสารง่ายๆนะ เวลาถ้าร่างกายไม่รู้ว่านี่คือเชื้อโรคเนี่ย มันก็จะไม่จับเชื้อโรคกิน ไอ้นี่สารสื่อสารพอรับรู้ปุ๊บมันก็จะไป สื่อสารให้ ทหารที่เป็น ก็เม็ดเลือดขาวไง แต่ว่าเม็ดเลือดขาวก็จะมีอินเตอร์เฟอรอนแกมมาไอ้ตัวนี้จะวิ่งไปเจาะเชื้อโรค แล้วก็ไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งก็จะมาทำลาย ถ้าเชื้อโรคเยอะมันก็จะหุ้มเชื้อโรคเขาเรียกว่าเป็นเซลล์แมคโครฟาจก็หุ้มเชื้อโรคแล้วก็เกาะผนังเซลล์เหมือนที่เรามีเสมหะเช้าๆมีเสมหะแสดงว่าเมื่อวานเพิ่งไปรับเชื้อโรคมา เคยสังเกตไหมเอ๊ะทำไมหมู่นี้เสมหะเยอะจังเลยเป็นไหม ตื่นเช้ามาเอ้ยทำไมเสมหะเขียวจังเลยแสดงว่ามีเชื้อโรคแล้วที่คอแต่ ขอให้เข้าใจว่า เรามีภูมิคุ้มกันดีมันฆ่าเชื้อโรคแล้วมันก็จัดการเชื้อโรคอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นไอ้ภูมิต้านทานเราก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เอาเชื้อโรคเข้าไปเพื่อให้รับรู้ว่ามันคือเชื้อโรคไอ้ร่างกายก็เกิดปฏิกิริยาในการรับรู้นี่คือเชื้อโรคก็จะ อ๋อไอ้นี่เชื้อโรคนะหน้าตาอย่างนี้นะจับกินก็ไปสื่อสารให้เซลล์มากิน พอเซลล์มากิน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  ไอ้เชื้อโรคขยายตัวไม่ได้ เพราะภูมิคุ้มกันดี มันก็จะทำให้เราไม่เป็นโควิดหรือไม่ป่วย ไอ้นี้ถ้าเกิดว่าเราอ่อนแอภูมิคุ้มกันต่ำ แล้วร่างกายเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนี่เชื้อโรคพอเข้าไปต้องนานแล้วมันยึดเมืองเราได้ยึดร่างกายเราได้ไปยึดปอดยึดไอ้ในร่างกายเราส่วนไหนก็แล้วแต่พอยึดได้เราก็ล้มเหลวเราก็ตายไง เข้าใจใช่ไหมครับนี่อธิบายง่ายๆพอเข้าใจนะ อันนี้ไอ้ภูมิต้านทานจึง มีการฉีดวัคซีนเข้าไป3อย่าง เชื้อตายเชื้อที่ตายแล้วไม่ขยายพันธุ์ทำไมต้องให้ตายแล้วมันจะได้ไม่ขยายไงถ้าเชื้อเป็นแล้วมันเข้าไปแล้วมันขยายพันธุ์ แล้วมันขยายเร็วเราก็อาจจะมีบางคนมีภูมิน้อยก็แทนฉีดวัคซีนแทนจะไม่ตายก็เลยตายเลยเพราะเชื้อมันขยายอีกเขาก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาเชื้อตายมากับเชื้อตัวที่สองเรียกว่าเอาหนามของมันบางส่วนเขาเรียกว่าไอ้ viral vector เนี่ยไอ้แอสตราทั้งหลายเนี่ยพวกตระกูลเอาบางส่วนมา แล้วก็มาฉีดไปให้มันรู้จักเชื้อโรคให้ร่างกายเชื้อโรค แล้ววันแรก2วันแรกที่เข้าไปแล้วมันเจอเชื้อโรคร่างกายรู้จักแอนติเจนนี้มันก็ไปจับไปสู้สู้กันเราถึงมีอาการป่วยไงปฏิกิริยาโต้ตอบร่างกายก็ทำให้มันร้อนเพื่อจะฆ่าเชื้อโรค มันก็ต้องสู้กันอันนี้เชื้อที่3เนี่ยว่าเชื้อเป็นแล้ว วิทยาศาสตร์อเมริกันเขาบอกทำ mRNA ก็คือเป็น messenger ส่งไอ้บางส่วนของ ปกติมันต้องมี DNA เป็นสายคู่อันนี้ RNA สายเดี่ยวเขาเรียกว่าเอา DNA เนี่ยมาตัดต่อพันธุกรรมให้มันเหลือเส้นเดียวก็เรียกว่าเหมือนทำหมันมันอ่ะมันขยายตัวไม่ได้ เอาบางส่วนในปริมาณน้อยๆให้ร่างกายกระตุ้นรู้จักว่าเชื้อเป็นยังไงมันจะได้ต่อต้านได้แล้วพอเรารู้จักเชื้อต่อไปเชื้อมาเราฆ่ามันได้ก็เลยไปวัดภูมิว่ากว่าภูมิต้านทานคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างของคุณใหม่เนี่ยเขาไปวัดมาภูมิต้านทานเขาได้ 99% ก็แสดงว่าเจอเชื้อโรคที่ไหนก็โอกาสติดน้อยโอกาสจะติด 1% ถ้าเชื้อไม่เยอะก็ไม่เป็นไรถ้าเชื้อไม่เยอะคือถ้าเกิดไปหายใจรับรู้ลมหายใจคนอื่นแล้วละอองฝอยมันเข้า อย่างเดียวคือล้างจมูกแล้วก็รีบกินอะไรที่ไปฆ่าเชื้อในลำคอมันก็ไม่ขยายตัวมันก็ไม่เป็นอะไร ตรวจยังไงก็ลบก็ไม่เป็นไรเห็นไหมครับอันนี้ภูมิที่2คือภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันมีอะไรครับ เอาละนอกจากเม็ดเลือดขาวก็มีอีกตัวหนึ่ง NK cell นี่ไฮไลท์เลยนะโหย่งเหิงเราเนี่ยมี NK cell ไม่มีผลในการเพิ่ม NK cell อันนี้งานทดลองในหลอดทดลองนะ ยังไม่ได้เป็นการทดลอง final ของในคน แต่ว่าเราทดลองในหลอดทดลองได้ผลมาแล้วแต่ผลิตภัณฑ์เราใช้มา 20 ปีเราก็เห็นคนเยอะแยะที่ เจอเชื้อโรคหรือว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้แล้วมันเปลี่ยนทำไมถึงรู้ว่ามันเปลี่ยนเพราะบางคนเนี่ย เป็นมะเร็ง NK cell เนี่ยงานวิจัยเขารู้อยู่แล้วว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็ง มันเป็น natural killer cell มันเป็น innate immune ก็คือว่าเป็นภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาติไอ้ภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาติเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อโรคแต่มันไม่ทำลายเซลล์ดี เข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าพวกเราเป็นมะเร็งแล้วไปฉีดไปให้คีโมนู่นนั่นนี่มันทำลายทั้งเชื้อโรคก็คือเซลล์มะเร็งด้วยแล้วก็ เซลล์ดีเราด้วยเราถึงมีผลข้างเคียงเขาจึงไม่นิยมอันวิธีการในนี้เขาถึงบอกว่ามีการรักษาแบบใหม่เป็นแบบการพุ่งเป้า แบบเป้าพุ่งเป้าไปสู่เชื้อโรคเลยแต่ว่าการใช้ NK cell เนี่ยในอเมริกาเขามีวิธีการนี้ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปดูงานวิจัยของหมอที่จุฬานะเขาก็มีงานวิจัยเขาบอกว่าการค้นพบการรักษาแบบใหม่ก็คือไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ทำคล้ายๆกันก็ไปกระตุ้นให้ NK cell เพิ่ม ปรากฏว่างานทดลองเรานอกจากลดอนุมูลอิสระเพิ่มเม็ดเลือดขาว เพิ่ม NK cell เอา NK cell ที่เลี้ยงกับโหย่งเหิงเราเนี่ย ไปเลี้ยงคู่กับเซลล์มะเร็ง4ชนิด ผลก็คือ96ชั่วโมงเนี่ยก็คือ4วันเนี่ย สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ มากกว่า 90% อันนี้น่าสนใจนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมก็เลยสนใจจะ ทำการทดลองตอนนี้ผมก็ว่าจ้าง กำลังส่งโปรโตคอลวิธีการวิจัยต่อให้อย.พิจารณาพรุ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาขั้นตอนนี้ ไปจ้างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทำก็ว่าจ้างไปแล้วนะทำวิจัยในคนต่อถ้าผลมาดีก็โอเคการวิจัยก็คือว่า เฮ้ย ถ้าใช้ยาเท่าไหร่แล้วจะใช้วิธีทำไงให้ยาไปถึงเซลล์มะเร็งนั้น หรือไปเพิ่มภูมิคุ้มกันจะทำไงให้กินเท่าไหร่และภูมิคุ้มกันมันขึ้นก็ต้องพิสูจน์ อันนี้ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการพิสูจน์ผมก็เลยลองพิสูจน์กับตัวเองอันนี้ให้เล่าให้ฟัง เมื่อ ตอนที่ผม ตรวจร่างกายนะ ใครคงรู้นะเมื่อ2ปีแล้วเนี่ยผมมี NK cell เนี่ยผมตรวจตอนมีงานวิจัยใหม่ผมตรวจ NK ผมดื่มมานานไง ผมก็ตรวจ NK cell ผมเนี่ยได้ 3,514 ถ้าเราดู reference ด้านขวาเนี่ยเขาบอกถ้ามากกว่า500เนี่ยคนปกติ ถ้าระหว่าง200ถึง500เนี่ย อันนี้ borderline borderline คือคาบเส้นจะตกไม่ตกแหล่จะรอดไม่รอดแหล่นึกภาพนะเหมือนคนสอบตกสอบได้นะ แล้วถ้าน้อยกว่า200นี่ถือว่า low ที่ญี่ปุ่นเขาบอกถ้าน้อยกว่า200มีความเสี่ยงเป็นมะเร็ง ทำไมถึงเสี่ยงเพราะว่าเมื่อไอ้ natural killer cell มันน้อยเนี่ยเวลาเขาวัดเขาเราว่าวัดว่ามันมีหน่วยเท่าไหร่เนี่ยเขาทำไงรู้ไหมครับเขาจะเอาเชื้อมะเร็ง มาเลี้ยงกับ NK cell เลือดที่เราไปแล้วดูซิว่า มันมี active cell กี่ตัวเขาก็วัดหน่วยเป็น พิโคกรัมนะครับ ปรากฏว่าตอนปี 18 ผมวัดได้ 3,400 3,514 พอปี 20 นะ 2020 2 ปี ช่วงโควิดเนี่ยตอนเดือนเมษาเนี่ยโควิดใหม่ๆผมไปวัดผมวัดได้ 3,546 วัดได้ 3,546 เห็นไหมครับมันขึ้นมาไหมครับ ขึ้น แต่ต้องเข้าใจว่าผมดื่มโยงเหิงนะผมก็เลยลองพิสูจน์ใหม่เฮ้ยผมลองไม่ดื่มดูสิ มันจะลงไหม ผมก็ลองไป ตรวจใหม่เมื่อ8เดือน8แต่ขอให้เข้าใจว่า8เดือน8ปีที่แล้วนี่ที่ผมไปตรวจเนี่ยผลเป็นยังไงเอามาดูกัน8เดือน8นี่เอาเลิกเลยนะ8เดือน8นี่ไปตรวจนะ ผลออกมามันได้8เหมือนกัน825สงสัยไหมครับไม่ได้825เพราะอะไร มันจะตกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เอาท่านดูนะ ผมตรวจเนี่ยปี2020ตอนโควิดใหม่ๆอีก2ปีต่อมาอีก1ปีต่อมาผมก็ไปตรวจตอน2020เนี่ยเดือนใกล้ๆกันนะ ประมาณเดือน ปีกับ4เดือนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย 3,500 พอปี4เดือน ไอ้ช่วง6เดือนหลังเนี่ยผมลองไม่ดื่มโหย่งเหิงดู ลองไม่ดื่มไม่แต่เลยนะผลเป็นไงเฮ้ยมันตกแต่ที่มันตกเร็วเพราะอะไรไหมครับก็ไปดูงานวิจัยมี ทางการแพทย์เขาบอกว่า เมื่อคุณฉีดวัคซีน NK Cell คุณจะตก น่ากลัวไหม เพราะฉะนั้นหลายคนที่ NK Cell ต่ำอยู่แล้วพอฉีดแล้วมันตกแล้วมันต่ำกว่า borderline มีความเสี่ยงมะเร็งไหม อย่าลืมว่าเชื้อมะเร็งในร่างกายของเรามีทุกคนนะ แต่เพียงแต่ว่าเราฆ่ามันได้มันก็เลยไม่เกิด ปรากฏว่าผมเหลือ800กว่า825โอ้โห เกินมาปกตินิดเดียว แต่เขาบอกว่าถ้าถึง 1,000 หรือ 3,000 นี่ healthy สุขภาพดี แต่ก่อนหน้านี้ผมเกิน 3,000 ถือว่าดีกว่าปกติไหม ดีแต่ตอนนี้800นี่ใจหายไหม โอ้โหจะลงมาแล้วเว้ย ผมฉีดวัคซีนเดือน6ก็คือช่วงมิถุนา ของปีเดียวกันนี้ เข็มแรก มันลงวูบเลย ผมบอกเฮ้ยแล้วก็ประกอบผมไม่ดื่มโหย่งเหิงเลยลองดูจะเป็นยังไงใครจำผมพูดได้นะผมพูดแชร์ประสบการณ์ในJC Matrix ผมบอกผมดูซิว่าผมไม่ดื่มแล้วจะเป็นยังไงจำได้ไหมที่ผมบอกแล้วผมนี่เฮ้ยมันตกจริงเว้ย พอตกเสร็จ ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมลองใหม่ พอเดือน8ผมตรวจใหม่ผมบูตด้วยโหย่งเหิงพลัสจำได้ไหมตอนนั้นผมบอกเดี๋ยวผมลองบูตด้วยโหย่งเหิงพลัสเป็นยังไงผมมาดื่มโหย่งเหิงพลัสมา ตลอดเลยเมื่อคูดเขาเอาโหย่งเหิงมาให้ดื่มยังรู้สึกแปลกๆไปเพราะดื่มทุกวันคือโหย่งเหิงพลัสรสไม่เหมือนกัน เพราะอันนั้นมันกลมกล่อมป่ะผมก็ดื่มวันละไอ้ขวดอะ ขวดที่เราให้ลองกันอะขวดจะใหญ่กว่านั้นหน่อยเพราะไอ้จะลองขวดเล็กไอ้ของผมขวดใหญ่ของผมจะมัน45 ml ผมก็ดื่มทุกวันทุกวันทุกวันดื่มทุกวันแล้วไม่มีวันหยุดเลยเฮ้ยมันเปลี่ยนเว้ยปรากฏว่าพอดื่มถึงวันนั้นไปตรวจใหม่ พี่น้องครับน่าเชื่อนะ ต้นเดือนนี่เอง วันนี้1 เดือน 2เนี่ยต้นเดือนเนี่ยผมไปวัดใหม่ NK Cell ผมกระโดดจาก800เป็น 4,400 โอ้โห เอ๊ะนี่มัน ตีลังกากันได้ยังไงเนี่ย มันหักหัวตีลังกาขึ้นมาเลยเพราะอะไรครับ หรือว่าผมเปลี่ยนไป หรือว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่าหรืออะไร หรือว่ามันเพราะอะไรก็กินใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือดื่มโหย่งเหิง โอ้โหมันขึ้นมาปื๊ดเลยแล้วก็ทั้งที่ เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรที่เปลี่ยนไปเลยนะ ผมก็บอกผมก็ยังไม่กล้าฟันธงนะว่าเพราะโหย่งเหิงหรือเปล่า แต่มันก็มีปัจจัยอื่นผมก็เลยต้องทดลอง กับคนอื่นต่อ แต่ผมก็เลยรีบเอางานเนี้ยไปยื่นให้ววว่าเฮ้ยทำวิจัยเรื่องนี้ต่อเลย ดูซิมันทำให้ NK Cell ขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มงานวิจัยเข้าไป ถ้ามันขึ้นจริงพิสูจน์ว่าดีจริงโอ้โหอย่างเงี้ยเราก็ไปขึ้นทะเบียน ก็สามารถเคลมได้ว่ามันสร้างภูมิคุ้มกัน จริงไหมครับ นี่คือที่มาว่า ไอ้ยาโบราณผมนะตอนนี้มันไม่ใช่โบราณแล้วนะมันทันสมัยแล้วนะมันยิ่งกว่า New Normal มันเป็น Next Normal แล้ว ถูกต้องไหมครับ